โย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 หยุดหยุดหยุด หยุดก่อน <laughs> งั้นลุงเนี่ยโอเคเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gas Station ก็ เดี๋ยวเรามาต่อกันจากคลิปที่แล้วเลยดีกว่านะครับโอ้โห ร้านเราเริ่มมีคนเยอะ แล้ว อันแน่ลูกค้าเข้าอ่ะแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวผมมีอะไรเล่น <laughs> รู้สึกว่าในตัวเรามันจะมีนี่ lockpick ไอ้นี่ปลดง่ายฮะ นั้น จัดเลย เฮ้ยเฮ้ยหักเดี๋ยวมันอยู่ประมาณมุมนี้ เฮ้ย ชิบหายแล้วว้าย <laughs> อุ้ยลูกเอ้า ลูกค้า กลับมารถเลย <laughs> ปนไม่ได้เอาเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้วุ่นวายจริงฮะปั๊มผม <laughs> แล้วก็ ผมลืมไปว่าเขาให้อัปเกรดปั๊ม
As I wanted.
โอเคเยี่ยม เดี๋ยวก่อนอัปเกรด <laughs> เติมมันเอาเงินก่อน
You're amazing.
เปรย์ฮะมีทิปด้วยถ้าเราเติมน้ำมันตรงไอ้ขีดนั้นพอดีมันก็จะได้ทิปนะฮะโอเคเดี๋ยวภารกิจเราไปก่อน ขยะเยอะจังวะ ไปหยิบดิ เฮ้ยโอ้โห ในถังนี้ก็เต็มไปเวอร์เลย โอเค โอ้เข้าไม่เข้าไม่รู้อะเอามาก่อน เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวถ้ามี สถานะน้ำมันใกล้หมดคือเราผมต้องอัปเกรดปั๊มแล้วมันจะเพิ่มไอ้ปริมาณน้ำมันอะนี่ ไอ้นี่เหรอ ของประดับตกแต่งอันนี้แลนด์มาร์ค อ๋อประดับ คือเขาไม่ได้บอกไอ้นี่ ตกแต่งสถานที่สำคัญ ซื้อ50 เหรียญ โอเค โอ้ตกแต่ง คือซื้ออีกใช่ไหม ไม่ต้องซื้อดิซื้อเพื่ออะไรออกเลยดีกว่า โอเคนะครับ ซื้อการอัปเกรดเวล2ซื้อการอัปเกรดเวล2นี่หรอ อัปเกรด อันนี้ไม่ใช่ โอ้ยเดี๋ยวลูกค้า โอเคเดี๋ยวเรามาอัปเกรด อัพเลเวลเหรอผมต้องการเอ้ย ฟรีโอเค เสือลูกค้าจะเรียกว่า <laughs> โอ้นี่เหรออัปเกรดฟรี โอเคปลดล็อกความสำเร็จ station เวล2ว้าว สวย ลูกค้าทักเขาไม่ใช่ทักนู้นโอเคเดี๋ยว เฮ้ย อุ้ยมีไอ้ ข้างหน้านี้ด้วยโอเค ลูกค้ารอ สึกน้ำมันผมก็จะหมดแล้วมั้ง
I was worried I'd go over.
โอเคเดี๋ยวขอซื้อน้ำมันเพิ่มได้แล้วกัน น้ำมัน ใช้ได้แค่นี้พี่เดี๋ยว reset เพิ่มได้แค่นี้เหรอ โอเค ตอนนี้ตังค์เรามี800เหรียญ แล้วก็ คลิปที่แล้วนะครับ มีการ <laughs> กู้เงินเกิดขึ้นแล้วก็มาเฟียมาตาม ต่อยผมจะสลบเลย <laughs> แล้วรู้สึกว่าจะมีลุงเราเนะฮะมาจ่ายแทนอะไรประมาณนี้มั้งนะฮะ แล้วก็เลย ไม่เสียไอ้ เงินอะคราวนี้เราก็แบบทำปั๊มเราคือตอนนี้ผมไม่มีนี่แล้วไม่มีเงินทุนเลยหรือไอ้เงินกู้แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูก่อน นี่ฮะไม่ได้ติดเขาเงินกู้ปัจจุบัน0 บาทนะคือผมจะไม่ขอกู้เลยแล้วกัน เฮ้ย แล้วมันขยายปั๊มข้างในนี้อีกอะ อีกฟาง หยิบ F ว่ะโอเค นี่วางตัวนี้พอดีเลย โอ้โอเคแล้วก็ตัวนี้ด้วยไม่สินค้าเหรอ ใครเรียกวะเนี่ย ตรงฮะ โอเคเรียบร้อย ไอ้นี่อะไรมีกุญแจด้วย กุญแจห้องอะไรอ่ะ ใครบีบแต่วะ <laughs> อันแน่เดี๋ยวผมมีอะไรกินกับไอ้ตุกนี้ ขอแล้วนะ <laughs> อุ้ยกลางด้วยระดับกลาง ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ โอเคสำเร็จ ได้อะไรวะเนี่ย ได้ แค่เนี้ย11 เหรียญ อะไรครับเนี่ย เอาเดี๋ยวตำรวจคือคุณจะเข้ามาในร้านผมแล้วก็เดินออกไปไม่ได้นะเนี่ย What มาก่อน คือร้านอ๋อมันไม่มีของขาย ว่าแล้ว หาวิธีเข้าโกดังและเปิดประตูโอเคฮะไอ้กุญแจนี่คือเข้าโกดัง ไอ้ของพวกนี้ต้องทิ้งใช่ไหมเนี่ยเข้าโกดังโอเคหยิบมา ที่เข้าโกดังโกดังตรงนู้น คือจะบอกว่า ไอ้ที่เติมน้ำมันมันไม่มีที่อื่นเลยไงวะเนี่ยแล้วมันเป็นทางผ่านของไอ้รถที่อยู่แถวนี้ด้วยสิ บีบเข้าไปนะฮะเราไม่สนใจหรอก หาทางเข้าโกดังใช่ปะ นี่ไงทางเข้า โกดังอะไรอะ หาวิธีทางเข้าและเปิดประตู ก็เปิดแล้วนี่ ไอ้ อันนี้เหรอ ปิดประตูโกดังของคุณ มิฉะนั้นอาจมีคนเข้ามาขโมยของคุณได้อ๋อโกดัง โอ้ยนี่โกดังเก็บของ โอเคนะฮะถ้าเราลืมปิด ก็จะเกิด การขโมยขึ้นโอ้โหมีทั้งขโมยมีทั้งอะไรด้วยโอเคงั้นผมปิด โอเคตรงนี้จะเป็นของที่เราต้องเคลียร์ทิ้ง เฮ้ยแล้วเหมือนเขามาเปิดคอนเสิร์ตนี้ได้ด้วย คือของนี้ต้องเคลียร์ทิ้งใช่ปะ โอ้คอนเสิร์ตนะครับ อะไรเนี่ยกองฟางทิ้งอ่ะโอเค เดี๋ยว เปิดฮะ คือต้องเคลียร์กองฟาง อุ้ยแม่นเฉย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นก้อนสุดท้ายนะโอเค เรียบร้อย เติมสินค้าโกดังจากแท็บเล็ต PC หลักโอเค <laughs> ผมเคลียร์แค่ก้อนฟางยังไม่ได้เคลียร์ไอ้ พวกนี้เลย เอ้าเดี๋ยว อ๋อมันหยิบเข้าตรงนี้ได้เหรอ เอ้าไม่ใช่ มันทิ้งนี่ว่าในโกดังคือ มันต้องเคลียร์ของทิ้งเหรอ อ่ะเดี๋ยวไปดูไอ้ตรงนี้ก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไอ้เรื่องเคลียร์ของนี่ผมไว้มาเคลียร์นอกรอบก่อน ตรงนี้ก็โล่งจัด เสียงเพลงด้วย โอเค อันนี้ปูพื้นเหรอ พื้นล็อก อะไร มันล็อก อ๋อ ซื้อใช่ป่ะ ฟื้นฟูไม่ใช่ปูพื้นอ่านผิดขอไปนะ <laughs> โอเคเรียบร้อยฟื้นฟูอ๋อมันจะมีไอ้ ที่เก็บของมาให้แฮะ แล้วก็อะไรสั่งสินค้าเพิ่มเติมจากที่ขายแท็บเล็ต PC โอเคจะส่งใช่ป่ะ สินค้านะครับ ก็มียางมีร้านเอ้ยน่าจะมีร้านไอศครีมด้วย โอเคมีน้ำมันแล้วก็สินค้าจำไว้นะคือผมชอบลืมกับพวกอะไรนี้แบบมากเลย สั่งสินค้าเหรอ คือของพวกนี้มันน่าจะเอามาจัดในไอ้ร้านเรานะครับก็ เอาน้ำอัดลมเลยแล้วกันเฮ้ย น้ำอัดลมซื้ออะไรดี มันมีจุดแดงกับจุดเขียวอะ หมายความว่ายังไง จุดเขียวนี่คือคนซื้อดีเหรอ โอเคคุณ เอามาหนึ่งชิ้น แค่นี้พอแล้วก็ของว่างอะไรแล้วกันเอาที่ราคาไม่แพง เอาที่แบบเราพอซื้อได้นะครับ กดซื้อเลยตรงนี้ใช่ปะ อันนี้ตะกร้าเรียนรู้ดุ๊บดุ๊บดุ๊บ โอเคน่าจะตรงนี้ สั่งซื้อราคาทั้งหมด190 เหรียญโอเค เรียบร้อยฮะ ว้าวคราวนี้เราก็มีของสต็อกในตรงนี้แล้ว โอเคงั้นผมไปเปิดปั๊มเลยแล้วกัน คืออยากมีพนักงานจัง <laughs> คือตอนนี้ผมยังจ้างพนักงานไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย คือผมยังไม่มีตังค์ <laughs> ก็ต้องทำไปก่อน พนักงานใช่ไหมพนักงานพนักงานยังไม่มานะฮะ คือเรายังเปิดรับสมัครไม่ได้ก็ประมาณนั้น โอเค ของนี้จะใกล้จะเต็มแล้วฮะ โอ้ยโอ้ย งั้นสั่งไอ้ รถเก็บขยะมาเก็บก่อน <laughs> รถขยะ บริการ นี่ฮะสั่ง มาไม่รู้สั่งฟรีหรือเสียตังค์ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงคือมีรถมาส่งของเรานี่ รถอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคเป็นรถมาส่งของแล้วเปิดมาเลย แล้วน่าจะมีคนบริการด้วยเนอะนี่เราบริการเองเลย โอเคตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มีเสียงใครหัวเราะ ทำไม <laughs> มันหลอนไปเนี่ยเฮ้ยเอา สั่งตั้งเยอะได้แค่นี้ โอเคงานเสร็จสมบูรณ์ ไปแล้วฮะเอ้ยท้ายรถปิดด้วยดิ ปิดด้วยปิดด้วย ไม่ปิดอีกเอา อ่ะงั้นไปอย่างนั้นเลยแล้วกัน <laughs> ปิดเอาเองเลยแล้วกันนะครับผมขอไม่ปิด แล้วก็เขาเตือนผมอย่างหนึ่งก็คือ นี่ฮะต้องปิดด้วยออกด้วยเอาออกไปได้เดี๋ยวออกประตูก็ได้ โอเค ตรงนู้นปิดละ นะคือเขาเตือนบอกว่า กรุณาปิดไว้ด้วยไม่งั้นของคุณหายแน่นอนนะฮะ ผมก็ว่างั้นแหละ เดี๋ยวเอา เอ้า ขยะหาย อ๋อรถมาเก็บขยะไปแล้ว อ๋อนี่ไง เก็บให้หมดนะคุณเก็บขยะ ไอ้พวกนี้ทำไมไม่ไปวะเนี่ย ว่าบางชิ้นมันอยู่นอกไอ้ขอบเขตมันเลยไม่ไปอ่ะ โอเค นี่มีลูกค้ามาแต่ไม่มีของ ของมันจะเข้าสต็อกยังไงอ่ะของว่างวางของเหรอโอ้นี่ไงวางของ โอเคตรงนี้วางขนม มัน ออเลยไหม วางได้อีกเปล่า โอเค นี่ฮะลูกค้าเข้ามาใหม่ลูกค้าเดี๋ยว ลูกค้าเติมน้ำมันไว้
You want me to pay price for this?
ไอ้ทำไมเป็นเสียงสะท้อนวะเนี่ย โอเคระหว่างนี้ผมก็เก็บของรอเลย รับโทรศัพท์ลุงเอาอีกแล้วฮะโทรศัพท์ของลุงผม มาอีกแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวมาดูไว้ของตกแต่งอันต่อไปเลย คือนี่ไม่ใช่ของตกแต่งกับภารกิจ อื่นๆนะฮะ อะไรอะ เขาบอกเอาอันนี้ซื้อที่จอดรถเหรอ เขาบอกเอาเลื่อนตัวนี้ โอ้ยห้องสุขา โอเค ซื้อมาอีกแล้ว อะไรห้องตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลูกค้าเข้าลูกค้าเข้า แล้วรู้สึกว่าเราจะได้ค่าความนิยมอะไรจากตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยมันจะมีตรงเนี้ยถ้าเราแบบ บริการลูกค้าไม่ดีหรือร้านเราแย่เงี้ยคือคนเขาจะแบบไม่เข้าร้านเราก็ได้ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวไอ้ห้องสุขาโอ้ตรงนี้ไง เฮ้ยแถมได้เงินด้วย เดี๋ยวข้อแรกผมเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเคลียร์ห้องน้ำต่อเลยดีกว่า ลูกค้าก็เยอะเยอะคือทำความสะอาดก่อนผมว่าเราจะได้ตังค์จากนี้เยอะแยะแน่นอน หมดแล้ว โอเคหมดก็เก็บนี่ทิ้ง แล้วก็ทำความสะอาดหน่อย รู้เรียนรู้มานานแล้วไอ้ตรงนี้น่ะ ทำความสะอาดนี่คือห้องน้ำ คือห้องน้ำยังไง ห้องล้างมือ <laughs> ใช่ปะไอ้ตรงนี้เข้าได้ปะ ไม่ได้เหีย เพิ่มคะแนนความนิยมของสถานีขึ้นหนึ่ง คะแนนเหรอ มันวัดมาดูตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห อยู่คนเดียวแล้วก็ทำงานลำบากด้วย คะแนนเหรออยู่ในนี้มีเปล่า มีที่จดหมาย มันดูตรงไหนอะค่า คะแนนเราอะ เอาละแล้วก็รู้สึกว่าอีก quest เลื่อนระดับ ร้านเราก็เป็นเลเวล2เรียบร้อยนะครับ ก็บอกเลยว่าโคตรจะวุ่นวายเลย <laughs> ทั้งดีบ้างทั้งไม่ดีบ้างนะเอาจริงถ้าเราเติมน้ำมันให้เขาได้ดีมันก็โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ยังไม่ได้เคลียร์ ปิดด้วยก่อนเดี๋ยวมีคนมาขโมยของนะครับ แล้วก็ quest ต่อไปก็ซื้อเวิร์กช็อปจากแลบ PC อ๋อ เวิร์กช็อป นี่ฮะ300เหรียญ โอเค โอ้เวิร์กช็อป shop เฮ้ยเดี๋ยว เวิร์กช็อปใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เวิร์กช็อปอุ้ย รอลูกค้าในเวิร์กช็อปและซ่อมรถ ไอ้นี่มันเป็น ที่ซ่อมรถนะฮะโอ้โหโอเค เรามีร้านซ่อมบอกเลยว่า งานผมน่าจะวุ่นวายกว่าเดิม <laughs> คือทั้งขายตรงนี้แล้วก็มีปั๊มน้ำมัน แล้วเอาจริงกูจะเติมปั๊มน้ำมันสิ โอเคก็สำหรับไอ้ gas station ในคลิปนี้นะผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะ ไว้เรามาซ่อมรถกันต่อในคลิปหน้านะไปดูว่าจะวุ่นวายแค่ไหนนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันลูกค้าก่อน
Just as I wanted.